เดี๋ยวพูดก่อนโอเคพร้อมนะครับวันนี้ก็สําหรับประเด็นที่ตามที่สื่อได้มีการนําเสนอเกี่ยวกับเรื่องข้อพิพาทถึงความไม่เข้าใจระหว่างฟุเต์แล้วก็น้องขนมนะครับวันนี้ทางช่องสองเนี่ยได้ตัดสินใจมาออกรายการที่โขนกระแสเพื่อที่จะมีการมาพูดคุยในประเด็นดังกล่าวเบื้องต้นในรายการเนี่ยทั้ง2ฝ่ายแล้วทั้งสองครอบครัวเนี่ยก็ได้มีการตกลงนะครับเกี่ยวกับข้อตกลงที่จะหาทางออกร่วมกันได้ นะครับก็คือข้อที่1ก็คือตัวคูตเตอร์เนี่ยก็จะกลับไปดูแลลูกเนาะก็จะมีการใส่ใจลูกมากขึ้นนะครับในส่วนที่ทางครอบครัวขอมาว่าให้มีการโทรพูดคุยมีเวลาให้กับทางครอบครัวมากขึ้นอันเนี้ยทางคูตเตอร์ก็ตกลงนะครับข้อที่2ก็คือในเรื่องของค่าอุป,ปการะเลี้ยงดูทั้งสองฝ่ายเนี่ยตกลงที่จะดูแลลูกนะครับทั้ง2ฝ่ายเนี่ยคนละครึ่งนะก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ร่วมกันเนี่ยก็คือจะหารหารครึ่งนะครับโดยทาง คุณแม่เนี่ยจะทําการแจ้งรายการมาที่ตัวของคุณพ่อนะครับแล้วก็จะมีการเคลียร์ค่าใช้จ่ายกันตรงนี้ทั้งสองฝ่ายก็ตกลงกันได้ในส่วนที่3คือประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือการที่มีข้อพิพาทกันตรงนี้ก็คือเกิดจากคนรอบข้างทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือ f อเนี่ยมีการพูดคุยกันไปมีมาทะนะครับสองฝั่งไปมาทําให้ทั้งสองคนเนี่ยจะต้องออกมาปกป,ป้องคนของตัวเองนะครับก็เลยเป็นที่มาของการที่ เอาเรื่องเก่าๆมาพูดคุยแต่เบื้องต้นเนี่ยในรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคุณพ่อนะครับหรือครอบครัวของคุเต้ยเนี่ยกับคุเต้ยแล้วก็น้องขนมเอ,เองก็ได้มีการพูดคุยทำข้าใจนะครับกันแล้วก็ตกลงว่าจะยุยตินะครับเรื่องราวเนี่ยเพียงแค่นี้ในส่วนของทั้งสองฝ่ายนะแต่ก็ขอแค่ f c ก็อย่าไปพูดต่อกันอีกนะครับเพราะว่าให้นึกถึงตัวน้องๆน,นะครับตัวลูกเนี่ยเป็นสําคัญเพราะว่าประเด็นทั้งหมดเนี่ยต่อให้เรา พูดกันไปยาวแค่ไหนสุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ยประเด็นมันจะตกไปอยู่ที่น้องนะครับเพราะน้องเนี่ยจะต้องมารับรู้เรื่องราวที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องมาพูดคุยกันเรื่องนี้ดังนั้นเราทั้งสองฝ่ายแล้วก็ทั้งสองครอบครัวก็เลยนะครับเห็นพร้อมต้องกันว่าเราจะไม่พูดถึงประเด็นดนงก่าอีกและจะขอให้พี่น้องสวบนชนทำความเข้าใจแล้วก็ละเว้นประเด็นที่เกี่ยวข้องในใน,ในเรื่องในเรื่องทีเ่เป็นประเด็นอยู่นะครับก็ค,คือว่าข้อตกลงเนี่ยให้มันเป็นไปตามที่พูดคุยในรายการนะครับ และสุดท้ายข้อที่4ก็คือในเรื่องของอะไรนะครัคุตเตอร์เนี่ยเคยพูดไว้ว่าจะให้ลูกทั้งสองคนเนี่ยนะครับก่อนที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่คุตเตอร์ก็ตกลงที่จะยกนะครับเรื่องนั้นทรัพย์สินนั้นให้กับลูกซึ่งขั้นตอนตรงนี้ครับเดี๋ยวทางคุตเต้เองก็จะมีการพูดคุยกับคุณแม่เพื่อไปรับรองบุตรนะครับเพื่อจะให้ลูกทั้งสองเนี่ยเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเพื่อให้ให้บุตรทั้งสองฝ่ายเนี่ยสองคนเนี่ยได้สิทธิ์รับมรบดกของคุตเตอร์นะครับและ,ตตะยกให้เป็น เป็นให้กับทายาทนะครับประมาณนี้เดี๋ยวที่เหลือก็เดี๋ยวจะให้ท่านพุตเตอร์แล้วก็น้องได้พูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนครับตอนนี้ทางด้านครสบครั์อของพุตเตอร์แล้วก็กัอบคี่านห้ายบ้านยังเป็นเพื่อนับเลี้ยงลูกเป็นเพื่อนกันได้ปกติครับก็คือยังทำ้าที่พ่อและแม่ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนกันใช่จากบ้านที่เกิดขึ้นครับพุเตอร์มันยงางบ้านระบบติดใจย่ายบ้างครับคือมีเรื่องเดียวคือเรื่องลูกครับเรืเ่องที่ผม ข่าวที่หลายสื่อทำสื่อไปตัวลูกเข้าใจว่าผมไม่รักเขาผมก็เลยอยากออกมาพูดในส่วนตรงนี้เพื่อที่จะให้ลูกได้เข้าใจว่าที่จริงนะผมก็รักเขาเหมือนกันแต่ว่าขอโทษเขาแค่ในตอนนั้นที่มันมีความคิดแบบเพราะอะไรหลายๆอย่างที่มันยังมองว่ามันยังไม่พร้อมในตรงนั้นครับแอนมีถำหนดค่ะก็คือเรื่องทั้งหมดมันมันจบไปแล้วเมื่อกี้นะคะก็ก็ไม่อยากไปลื้อหรือว่าไปอะไรก็ ในส่วนของลูกในในในความเป็นแม่ในทำเป็นหน้าที่แม่หลังจากนี้ถ้าเกิดพี่เต้ยดูแลลูกรักลูกดีเชื่อว่าลูกจะมองเห็นเองแล้วก็จะไม่ได้มองถึงอดีตนะคะผมก็จะสอนลูกให้ลูกรู้ว่าสุดท้ายแล้วพ่อเขาก็ยังถ้าด้านั้นพี่เต้ยจะมีโอกาสเข้าไปขอคำมาทางด้าน,นพ,พ่อของแม่ของคผมถูกไหมคะตรงนี้ยังไม่รู้ครับเพราะว่าในช่วงนี้ผมก็ยังอยู่ต่างจังหวัดเพื่ที่จะทำ แต่เด็กต้นมีการขอโทษกันในรายการแล้วครับแต่ในเรื่องพิธีการอันนี้พูดน่าจะพูดถึงเรื่องพิธีการใช่ไหมเดี๋ยวว่าต้องไปไปแบบทางการใช่ไหมอันนี้น่าจะไปทําในลักษณะในครอบครัวเนาะอาจจะให้ทางสองฝ่ายอารมณ์เย็นลงก่อนเพราะตอนนี้ก็เพิ่งได้ปรับความเข้าใจเพราะว่าตั้งแต่มีปัญหากันก็ยังไม่ได้คุยกันแบบแบบตรงนี้เลยก็ขอบคุณทางรายการแล้วก็ทางพี่น้องสื่อมวลชนที่มีโอกาสให้ให้ทั้งสองฝ่ายได้มาคุยกันครับทางมีขณบนะคเราจะพูดคุยกับเพื่อเราอย่างไร ผมก็ก็เข้าใจเพื่อนนะคะแล้วก็ไม่อยากจะให้แบบทุกคนไปนมองว่าเพื่อนมายุ่งกับเรื่องนี้มากเกินไปตอนนั้นก็คงเป็นความรู้สึกของเพื่อนที่เล้วรับเพื่อนรับรู้ตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้อะคะ่ะแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปก็อยากที่คุยกันไปเลยค่ะว่าเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกแล้วใช่ค่ะกับเรารอบพูดเรืกงงานอะไรบ้างเออจริงๆถ้าส่งผลกระทบมากที่สุดหนูไม่ได้โฟกัสเรื่องอื่นเลยะคะ่ะเรื่องเดียวที่หนูโฟกัสคือเรื่องลูกสิ่งที่หนูบอกเขาว่าอยากให้สนใจลูกแค่นั้นเลยค่ะ เรื่องงานมันไม่ได้มีปัญหาครับคือหลักๆคือผมกลัวลูกมารู้เรื่องนี้ครับคือผมผมได้คุยกันตลอดว่าทุกเรื่องผมผมยอมได้แต่ขอเรื่องเดียวคือไม่อยากให้ลูกรู้รู้เรื่องนี้ที่ผมเคยคิดว้าดีแต่ว่าในเมื่อวันนี้เรื่องนี้มันหลุดออกไปแล้วผมก็อยากขอมาอธิบายให้ลูกเข้าใจในอนาคตถ้าลูกไม่เห็นแค่นั้นครับมีเรื่องเดียวเรื่องอื่นผมไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสหรือสนใจอะไรครับขอแยตถามความเป็นจริง ว่าในหลายส่วน ตัวหลักๆที่เขาไปเทปซีจริงเขาก็ไม่ได้ยุ่งแล้วแต่จะมีแค่ตัวปัดปัดนทั้งฝั่งเขาแล้วก็ปัดนทั้งฝั่งผมปัดนไปปัดนมาเพื่อที่จะให้เกิดประเด็นเครียดไปเพราะว่าเจอดามาบ่อนก็โยอะผมผม,ผมเครียดนะครับแต่ผมเครียดเรื่องเดียวคือเครียดเรื่องลูกขนมนะก็มีสังคมเข้าใจเราผิดเยอะมากอนะไรอย่างเงี้ยวันนี้อยากจะบอกแล้วสัตจริงๆก็เออถ้าเรื่องที่มันผ่านไปแล้วหนูก็ไม่ได้ ใช่ครับก<ล>็จะหารสองมาเดิมตามตามที่ตกลงกันไว้ครับผมค่าใช้จ่ายตามจริงทั้งหมดก็จะหารสองมาเดิมครับทุกอย่างก็คือเป็นของรูปใช่ครับคือปัญหาตอนเนี้ระหว่างระหว่างครอบครัวไม่ไม่ไม่ได้มีประเด็นอะไรกันเลยนะครับคือตั้งแต่แยกทางกันทุกอย่างก็ไปได้ดีเพิ่งจะมีปัญหาเพราะเมื่อตอนที่มันมีประเด็นประเด็นที่เอฟซีใช่ครับดังนั้นดังนั้นสิ่งสำคัญตอนนี้ต้องบอกว่า ทั้งสองคนไม่ได้มีปัญหากันนะครับทุกวันนี้ก็ยังคุยกันได้ดีแต่ปัญหาอยู่ที่ว่า FC แต่ละเราฝั่งหรือคนรอบข้างเนี่ยเป็นเป็นเป็นเรียกว่ารักรักกันนะครับฝั่งกุเตอร์เขาก็รักพุเตอร์ฝั่งน้องขนมเขาก็รักขนมอันนี้เราเข้าใจได้เพียงแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้มาคุยกันเนาะคือขนมเองเขาไม่อยากจะทําร้ายพุเตอร์ุูเตอร์เองเขาไม่อยากทําร้ายขนมก็ก็เลยเป็นฝั่งว่าไม่มีการพูดจาอะไรกันก็เลยทําให้คนที่อยู่รอบข้างเริ่มมาพูด มันก็เลยทําให้เกิดประเด็นแต่ว่าเรื่องนี้คือจุดต้ิ่คือคนรอบข้างเป็นคนจุดประเด็นทำให้เกิดการทะเลาะกันใช่ไหมค, okay, ครับใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็จบแล้วตอนนี้จบแล้วถ้าถ้ามองว่าเป็นคนรอบข้างจุดประเด็นทำไมทั้งสองคนไม่ร้องเลย่างันแต่แล้วไม่ได้มีการห้ามปราบคนคน,คนอท้ายแต่แตัดใจออกมาอะไรทำไมตอนไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้อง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 บอกอย่างนี้ก่อนว่าคือการที่เขาออกมาเนี่ยในความรู้สึกณตอนนั้นนะครับก็คือว่าเป็นการออกมาปกป้องคนของตัวเอง คือก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมาพูดหรือโจมตีคูเตอร์โดยตรงแต่เขาพูดในช่องทางของเขาซึ่ง f c ก็เอาไปเอาไปพูดในกลุ่มของเขาแล้วก็เลยเป็นประเด็นเท่านั้นเองครับคืออยู่ๆไม่ได้ว่าอยู่ๆมาโจมตีคูเตอร์เลยแต่เขาก็พูดในฐานะที่เขารักคนของเขาอันนี้เราเข้าใจได้ถ้าเป็นรักเราเราก็จะปกป้องคนของเราแค่นั้นเองครับมัน,ม,นมันจุดเริ่มต้นมันอยู่อยู่แค่ว่าเป็นการปกป้องคนของตัวเองแค่นั้นเองหลังจากนี้ครับคท่าทาง เอฟซีไม่ไม่มีการหยุดจะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นมีคะถ้าเอฟซีไม่มีการหยุดเราก็ต้องฟ้องร้องเอฟซีคือต้องบอกแต่ว่า,วาในในส่วนตัวเราสองคนต้องก็ก็ก็คงไม่ได้ออกมาเออถ้า,ถาเป็นหนูในส่วนของเอฟซีอะคะ่ะ <c oughs> หนูก็จะทําเป็นราหูรบตา <c oughs> เพราะว่าหนูเข้าใจอยู่นะคะว่ามันเป็นคนส่วนมากเขาเป็นคนส่วนมากเราไม่สามารถที่จะไปบอกหรือว่าทํายังไงให้เขาเข้าใจได้อันนี้ก็อาจจะอับอายราหูรบตาแล้วก็ปล่อยผ่านไป แต่มันน่นจาจะดราม่าหนักเลยนะถนนมีแบบว่าขอบเขตไหมว่าเอ้ยอย่ามาแตะตรงนี้นะถ้าแตะเอาตรงนี้เราเอาแม่อะไรนะของแม่ดำเนินการคือจริง,รงๆดราม่าหนักหนักมันมันก็หนักมันก็หนักมาตั้งแต่เริ่มแล้วค่ะแต่ว่าถ้าถามถึงขอบเขตของหนูก็คืออย่ามาทําอะไรให้รู้สึกว่ามันแรงเกินไปในถึงในพ่อแม่หรือว่าคนรอบตัวหรือว่าลูกหรืออะไรเงี้ยค่ะอันนั้นก็อาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งใช่ค่ะแต่วคือคือเอาอย่างนี้ดีกว่าคือ ถ้าหากอยู่ในในกรอบนะครับที่เป็นการแสดงความเห็นหรือเป็นการติชมหรือเป็นการแสดงความรู้สึกที่ที่สามัญชนทั่วไปเราเราฟังแล้วมันโอเคเฮ้ยทำไมวะอย่างนู้นอย่างนี้เอาได้แต่อะไรที่มันรู้สึกว่ามันเกินขอบเขตอันนี้ก็ส่งหัวใ์ให้ทั้งสองท่านนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก็อย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเลยเนาะเดี๋ยวคุณเต้ฝากถึง f อของเราแล้วก็ให้น้องขนมฝากถึง f c ขนมด้วยปรามหน่อยว่าว่าให้เข้าใจกันยังไงก็ฝากถึงเอฟซีก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ซับพอร์ มาตลอดนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูตลอดแล้วก็ต่อไปนี้ก็เราก็จะอยู่ในในในกลุ่มของเราอยู่ในข้อเท็ของเราก็จะไม่ได้มีแบบไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าไปแซกันกับฝั่งท้องถนนครับผมค่ะก็ขอบคุณเหมือนกันค่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบว่าให้กําลังใจแล้วก็ไม่ว่าจะตั้งไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไหนขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้กําลังใจหนูมาโดยตลอดให้กําลังใจคนรอบข้างครอบครัวหนูแต่หลังจากนี้หนูอยากให้มองในสิ่งที่ มันดีๆนี่เคยเกิดขึ้นมากกว่าอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้แบบปล่อยผ่านหรือมองข้ามไปถ้าเกิดจะเอ,อ่อเขาเรียกว่าอะไรนะดูหนูก็คือถ้าสนใจแค่หนูถ้าเกิดเห็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าไม่โอเคก็ปล่อยผ่านไม่เป็นไรอยากให้มองในสิ่งดีๆที่มันเคยเกิดขึ้นมากกว่าเพราะว่าเราเราอยากให้เราทั้งสองคนนะครับเติบโตนะครับแล้วก็ใช้ตามใช้ชีวิตตามที่วิถีของแต่ละคนเลือก กพราะตอนนี้ต่างคนก็ต่างมีชีวิตที่ดีนะครับเราไม่อยากจะคือวันนี้มันเดินไปได้ดีแล้วนะครับทุกคนทุกอย่างกําลังไปได้ดีแต่เราต้องกลับมาพูดถึงเรื่องเหล่านี้ซึ่งมันเองผมก็เชื่อว่ามันเขาไม่อยากให้เกิดไม่ไม่้เกิดขึ้นแต่ว่ามันมันกระทบหลายฝ่ายเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกแล้วก็คนใหม่ดังนั้นผมอยากให้ทุกอย่างมันจบอยู่แค่นี้แล้วก็ให้ทุกคนไปโฟกัสที่งานหรืออนาคตของของแต่ละฝ่าย ทำทุกอย่างให้มันดีแล้วก็นึกถึงลูกเป็นสําคัญอันนี้ถ้าเรารักขนมถ้าเรารักกูเต้ยเราก็ต้องให้กําลังใจทั้งสองคนแล้วก็ปล่อยให้ทั้งสองคนไปตามวิถีของเขานะครับเติบโตเราจะไม่มาทําลายกันแต่ไปที่เราทําลายเขาก็ไม่ต่างกับเราทําลายคนที่เรารักและลูกของเขาด้วยอันนี้ผมฝากไว้นะครับอยากให้ทสองปฏิญ,ญนีกหนึ่งรอบเผาว่าเราไม่ได้เลิกกันเพราะมีมูลที่สามแล้วมีญหาอะไรต่างๆเราเลียรมาได้ดีก็ยืนยันที่ผ่านมาก็ เคลียร์กันไดูดีครับจะมีสถานะก็แก้คนรอบข้างคอร์ทา,า,ายให้ผมเลื่อนแบบฝากรูปหน่อยเพราะว่าแบบรูปหย่อนกับรบรรลุที่นี่ค่ะก็ฝากถึงตั้งใจแล้วก็เติมตเต็มนะครับถ้าผมเนี่ยรักเขามากที่ผ่านมาถ้าผมเคยมีความคิดที่เรียกว่าเป็น <c oughs> แบบ ถ้อมองสังคมบอกว่ามันไม่สมหวงผมที่จะเป็นพอ่อผมขอโทษลูกในนะเวลานั้นที่ผมแบบมีความคิดแบบนี้ผมขอโทษเข้ามาถึงลูกมาเห็นผมไม่อยากให้ลูกเข้าใจผิดว่าผมไม่รักเขาผมรักเขามากหลังจากที่มีผมหลังจากที่ผมมีความคิดแบบนั้นผมก็ไม่ได้คิดแบบนั้นอีกเลยผมก็ตกลงกับเขาว่าเรเราจะมีลูกคนนี้แต่เราก็จะเต็มที่กับเขาเหมือนกับพี่คนโตทุกอย่างไม่ได้เปียบหรือเสียเปรียบ เราพาเขาไปที่โรงพยาบาลที่ดีที่สุดมีของใช้อะไรสถานที่ดีที่สุดไม่ได้แบบมองว่าเขาด้อยกว่าพี่เขาเลยปุนี้ก็ฝากฝากพี่ลูกทั้งสองเป็นครับว่าพวกเรารักเขามากครับพี่ขนมอยากฝากอะไรไหมคะใหม่ฝากถึงลูกฝา,า่ะากลูกก็ไดนะก็เราก็เป็นอีกต้นเหตุนหนึ่งนนอยที่ทาให้ลูกได้ต้องมารับรู้เรื่องราวเหล่านี้ผนก็ในวันที่ลูกโตก็อยากจะขอนโทษลูกเหมือนกันแต่ว่า อยากให้ถ้าเกิดเติมเต็มกับตั้งใจย้อนมาดูทุกคนเคยผิดพลาดคนคนนี้ที่ผิดพลาดก็คือพ่อเขาแต่วันนี้ถ้าลูกย้อนกลับมาดูอยากให้ลูกรู้ว่าตั้งแต่วันที่พี่เต้ยได้คิดเปลี่ยนไปเขาก็ไม่เคยที่จะไม่รักลูกนอคกันโอเคค่ับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับายรูป ขนมก้องนี้นะขนมทันไหมนะกล้องนี้นะกองนี้นะเสล้วนะขงองกลองนี้แล้วนะคะนี้นะนด้นดน่น้มีองกลิีไข่องไหมเนยไข่น้องไหมเน่ยเอาอะไรเ่